สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ALEXZAR Ranger นะครับ เดือนนี้แอบมาช้านิดนึงนะ เพราะว่าตอนแรก ตอนต้นเดือนกะว่าจะทำคลิปแต่เห็นตัวละครแล้วแบบว่า เฮ้ยหมุนทำใจไม่ลงจริงๆ เรนเจอร์ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันนะ ด้วย combo ที่มันไม่ค่อยเข้ากับอะไรเลย ก็เลยแบบว่า ไม่ได้มีความอยากจะหมุนอะไรเลย คือเห็นแบบ skill เห็นอะไรแล้วแบบว่ามันไม่มี combo ที่เป็น work นะ ตัวมี skill เขาเรียกว่าตัวมันค่อนข้างแรงอยู่เป็นบางตัวนะ แต่ว่า skill แบบมันไม่ค่อยโดนใจ ก็เลย ขอผ่านส่วนตัวขอผ่านนะ แล้วก็เก็บตั๋วเอาไว้นะครับ กะว่ามาลุ้นตัวละครเอาเดือนหน้าดีกว่า แต่ที่ทำเอามือลั่นอยากจะลั่นสุดๆเนี่ยตอนนี้ก็คือ อีเกียนี่แหละ อีเกียรองเท้านี่แหละ มันเป็นเกียร์ธาตุมืดนะ ดูเลยธาตุมืดอีกแล้วครับท่านเดือนก่อนนู้นมีปืนธาตุแสงใช่ไหมอันนี้รองเท้าธาตุมืด ช่องกลางด้วยโอ้โหแบบว่า อยากได้มากๆเลย ตอนแรกว่าจะรีบหมุนแหละแต่เห็นแบบยังไม่ถึง 7,000 บี้อ่ะแบบว่าเฮ้ยแต่มันเพิ่มโอกาสมานะ อยากจัดถ้ามันไม่ครบหรือมันได้ก่อนก็โอเค ถ้ามันพอใจก็อาจจะหยุดนะ แต่ว่าถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะถ้ามันไม่ได้จำเป็นต้องไปให้สุด ก็ ขาดอีกประมาณ100 กว่าบี้อ่ะซึ่งวันเสาร์ปิดลีกก็น่าจะครบได้นะ แต่ตอนนี้ มันเสี้ยนมันอยากใช้นะครับตอนนี้ก็คือวันศุกร์นะ ประมาณเย็นๆแล้ว แล้วก็มาลุ้นกันเลยดีกว่า เก็บไว้ เกือบ 7,000 นะตอนนี้ โอกาส 0.6% อาทิตย์ก่อนเห็นคุณอาร์ตหัวกิว หมุนแล้วแบบว่าให้ลูกกิวนะโอ้โห ยังสุดยอดอ่ะโหทั้งคุณหยวนทั้งคุณ 18K นะ แอบมือสั่นเบาๆ <laughs> เอาวะ อยากจะมีโอกาสได้กับเขาบ้าง ลองดูเลยดีกว่า ต้องแบบว่าเอาสูตรคุณอาร์ตอะไรหรือเปล่าสายฟรี <laughs> นะ ลองดู ไปเลยรอบแรกนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สาธุสาธุรองเท้ามาเลยดีกว่า ขอรองเท้าอ่ะ จริงๆอ่ะ คู่นี้มันดีมากใส่แบบธาตุเอ้าโหไม่เอาสิชิ้นนี้ เปิดฟลอร์มาก็จะมี6ดาวมานะครับ ชิ้นนี้ดีไหมนะ เคลื่อนที่เร็วสร้างเรนเจอร์หลบ skill ให้พวกตัวบินน่าจะพอได้อยู่นะ ไปต่อนะครับ ยาวไป ไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่าอ๋อ7 ดาวลีโอนาร์ดนะไม่เอาเราต้องการแค่รองเท้ามืดนะครับ คู่เดียวเลยขอคู่เดียวเลย ขอคู่เดียวจบประหยัดบี้ <laughs> โอเคขอคู่เดียวจบประหยัดบี้นะครับ ขอคู่เดียวขอคู่เดียวได้ไหมได้ไหมโอ้ยังไม่มานะ ลุ้นยังไงดีลุ้นยังไงดีโอ้ย ต่อ ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รองเท้าถูกขอรองเท้าได้ไหมไม่เอาบูทเตียวหุยไม่เอาเตียวหุย ต้องยกเลิกกี่ครั้งดีเนี่ย1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้งยกเลิก7 ครั้งแล้วไปเลยไปเลย สูตรไหนไม่รู้นะครับลองดู อันนี้ใจเย็นรอก่อนแล้วกัน ใจเย็นนะครับใจเย็นรองเท้าไหมขอรองเท้าบูทโอ้โหทำไมเตียวหุยมาเยอะจัง ไม่เอาโอ้ไอ้นี่อีกแล้วโซ่ ไม่เอานะครับอยากได้รองเท้าอย่างเดียวเท่านั้น นี่ก็ 0.6% นะ รีบรีบ บางคนเปิดเร็วๆได้นะลองบ้างลองบ้าง เฮ้ย ดาบให้มีของออกมาบ้างนะอุ่นใจเล็กๆแต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ ตะกี้ยกเลิก7 ทีนะ1 2 3 4 5 6 7และ ไป ลองดูลองดู มาสิมารองเท้ามืดรองเท้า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 ขอรองเท้าขอรองเท้าโอ้โห มีความ เค็มๆนะไปเลยดีกว่ามา มีออกดาบมาชิ้นเดียวนะครับ1 2 3รองเท้าขอรองเท้าอย่างเดียวรองเท้ารองเท้าโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะขอก่อนมาตั้งหลักหน้านี้แป๊บหนึ่ง ใช้สูตรส่วนตัวเข้ามาดูดาบญี่ปุ่นมัน1 จุดอ๋อมากกว่าเท่าหนึ่งเลยเนาะ โอเครองเท้าก็มีโอกาสนะ ดาบก็ออกมาแล้ว ขอรองเท้า โอ้โห ขอรองเท้าบ้างเถอะคนอื่นเขาได้การอยากได้บ้าง ไปเอ้ยโอ้โห มาแล้ว ขออนุญาตแคป โอ้ เราจะไปแค่การตีรอบแรกพอแล้วรู้สึกว่า ไม่ต้องไปถึง 7,000 <laughs> แล้วโอเค เก็บเอาไว้เผื่อรอบธันวาจะมีแบบนะเผื่อมีเกียร์ส่งเกียร์แสงอะไรมาขอแคปอีกทีนึงนะ เผื่อรอบ ธันวาอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เดี๋ยวขอแอบไปดูภารกิจกันนะว่าตะกี้กี่รอบแล้วไม่ได้ดูเลย ตะกี้ภารกิจ ขออนุญาตมาดูก่อนนะตะกี้หมุนไป10อีก5รอบนะโอเคเดี๋ยวเราจะหมุนกันอีก5รอบนะครับ แล้วเราจะ ไปเปิดการันตีกัน นะครับ โอเคสูตรอีกแล้วสูตรตัวเอง 2% แล้วยกเลิก7ครั้งใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7และ ไป ส่งวิญญาณคุณอาร์ตนะครับคุณอาร์ต หัวกิวส่งพลังมาหน่อยแล้ว <laughs> โอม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 รองเท้ารองเท้ารองเท้าอีกคู่ ขออีกคู่รองเท้านี่ไม่เอาโอ้รองเท้า รองเท้ารองเท้าโอ้รอบแรกยังไม่มานะครับ อีก4รัวๆเลยดีกว่า1รองเท้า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  โอ้ยังไม่มานะครับต่อครับ รองเท้ามาขอรองเท้าขอรองเท้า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  ต่อ ไป ไป รองเท้าขอรองเท้าเท่านั้นรองเท้ารองเท้าโอ้โหยากมากเลยเนี่ย น่าจะเป็นรอบสุดท้ายไหมถ้าจะไม่ผิดนะ ไปรอบสุดท้ายนะครับ1 2 3เอา9แล้วกันนะ4 5 6 7 8 9สาธุ99ไปนี่คือ สูตรแค่นี้สูตรเฮียลุงยุทธสาธุ99นะลองดู ลองหลายสูตรลองหลายสูตร ใจเย็นเรารอบสุดท้ายนะก็จะมาโอ้โหยังไม่มา มาไหมโอ้โหรองเท้านี่ไม่เอาขอบูท บูทมืดบูทมืด บูทมืดบูทมืดบูทมืดโอเค ก็มาคู่เดียวนะแล้วเราจะไปดูภารกิจกันเลยดีกว่า ภารกิจนี้ขออนุญาต โอกิวนะคุณอาร์ตเห็นว่าเอ้าอะไรเนี่ยมี error เอาใหม่ อ๋อมี error อย่างนี้มีหวังหรือเปล่า เห็นคุณอาร์ตเขากระโดด3รอบนะเดี๋ยวลองดู ไปเลยนะครับกระโดดรอบที่3นะ1 2 3 โดดไปกดปุ๊บ โอ้ ดาบ อยากได้รองเท้าแต่ก็ยังดีกว่า 6 ดาว <laughs> โอเค ได้มาคู่หนึ่งก็ถือว่า ไอ้เจ้าบอสเรามีใส่แล้วนะ แม่ ผลประกอบการก็ไม่ได้สู้ดีนัก ไม่ได้สู้ดีนักนะ อยู่ไหนเนี่ย มีดาบซามูไร ซามูไรเบอร์เกอร์ ดาบญี่ปุ่นนะครับ 2 อัน ล็อกไว้ก่อนนะครับ ได้มาจากการันตี 1 แล้วหมุนระหว่างทาง 1 นะครับ มีบูทที่ต้องการนะ 1 คู่ พอแล้วนะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เมื่อกี้เหมือนมีนี่ ได้กบ7ดาวเดียวนะอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ขำๆนะ พรุ่งนี้รู้สึกจะไม่มีอะไรนะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรมา โอเค ก็ถือว่า success ในความรู้สึกนะ คือได้รองเท้าคู่นี้มาเรียบร้อยแล้ว โอเค ก็รู้สึกว่ามีโอกาสออกได้บ้างระหว่างทางนะ จากการที่หมุนเมื่อสักครู่ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่แย่มาก มีของออกบ้างเพื่อนๆ ถ้าเกิดแบบว่าบีบี้แนะนำนะ หมุนได้ ตัวเนี้ย เกียร์มันคือเกียร์ของบอสเลยแหละ จริง บอสคนนอกกฎหมายนะ ใส่เกียร์ชิ้นนี้คือแหลมแน่นอนนะครับ แหลมแน่นอน เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ เดี๋ยวทำเกียร์ให้แม็กก่อนดีกว่า แล้วมาใส่นะครับ รับรองบอสจะแหลม โอเค เพื่อนๆที่หมุนนะ แนะนำรู้สึกว่าอีเวนต์อันนี้ ไอ้รอบนี้มันหมดวันอาทิตย์หรือเปล่านะ 14 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอเค น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะ ไม่แน่ใจว่าตอนอาทิตย์ 4 ทุ่มหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามันจะหมดตอน 4 ทุ่มเลยหรือเปล่านะ หรือว่าหมดวันจันทร์ น่าจะหมดวันจันทร์ตอน 10 โมงเช้าคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเค เพื่อนๆ ถ้าอยากได้ใครมีบอสนะ แนะนำเลย รองเท้าคู่นี้ต้องมีจริงๆ แล้วผมว่าการจับคู่รองเท้ากับดาบอันนี้มันดี มันเป็นการจับคู่ที่ดีแหละ ว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยมันจับคู่กับปืนในนี้ใช่ไหม ปืนเนี่ย ผมดูแล้วปืนมันธรรมดาไป ก็เลยคิดว่าวีคนี้แหละ มันเป็นการจับคู่ที่ดีมาก แนะนำเลยถ้าใครมีบี้ก็จับได้นะครับ โอเค ยังไงก็ ใครยังไม่กดติดตาม Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอให้คนที่หมุนต่อจากผมให้ได้กันทุกคนเลยนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย